กฐินทานเป็นบุญพิเศษที่มีพลานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นบุญที่ทำได้ยากและมีข้อจำกัดหลายประการ จึงเป็นเหตุให้ชาวพุทธเห็นความสำคัญและต่างเฝ้ารอคอยที่จะสร้างมหาทานบารมีด้วยการทอดกฐินณวัดต่างๆด้วยใจที่ผ่องใสเบิกบาน ดังเรื่องราวของผู้มีบุญในจังหวัดชลบุรีผู้เปี่ยมล้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและมหาปูชนียาจารย์ ต่างมาร่วมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีสมปรารถนาเพื่อเติมเต็มอาคารปฏิบัติธรรมสมปรารถนาบูชาธรรม หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรี อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยกัลยาณมิตรรื่น ท้วมรอด ประธานรองกฐินสมปรารถนาในปีนี้ ได้เล่าถึงความปลื้มปิติใจว่า ได้ทุ่มเททำบุญกฐินอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะไม่รู้ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงเมื่อไหร่ อีกทั้งยังรู้สึกว่าตนเองนั้น โชคดีที่ได้เป็นประธานรองกฐิน มาต่อเนื่องและยาวนานหลายปี เพราะว่าเห็นถึงความสำคัญของบุญทอดกฐิน ที่หนึ่งปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
รู้สึกว่าโชคดีมากนะโชคดีกว่าคนอื่นเขานะลูก นึกในใจของตัวเองน่ะก็ได้อุ้มทุกปีเป็นประธานรองทุกปีเลยนะเนี่ย เนี่ยสามสี่ปีเนี่ยเป็นเป็นทุกปีเลยนะคิดว่าอยากทำค่ะอายุเยอะแล้วคล้ายๆว่าอยากจะทุ่มเททุกอย่างทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้วันนี้เราอยู่นะพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากจะทำ เรามีปัจจัยเราก็อยากจะทุ่มเท เดี๋ยวคนรุ่นหลังมามาเขาก็จะได้ว่าเออมันที่นี่นะเป็นที่ปฏิบัติธรรมน่ะ เขาก็จะได้มากันเยอะๆอะไรเงี้ยแบบว่า ให้คึกคืนกันไปว่าสว่างตะไหวชลบุรีเนี่ยกฐินเนี่ยปีมีครั้งเดียว แล้วอานิสงส์ของกฐินเนี่ยมันเยอะมากอะคนอื่นเขาไม่ได้ทำเนี่ยเขาไม่มีปัจจัยมาทำแล้วอย่างเราเรามีปัจจัยพอมีเราก็ต้องทำไงเราได้ทำก็เหมือนก็เป็นบุญของเราแล้วได้ทำทุกปีทุกปีนะลูกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสเราจะอยู่เท่าไหร่นะก็อยู่วันต่อวัน
ส่วนทางด้านพระอาจารย์พระมหาอภิชาติพงศ์อภิชัญโย ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรี ได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ว่า อาคารปฏิบัติธรรมหลังเดิม มีสาธุชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก จึงต้องสร้างอาคารปฏิบัติธรรมสมปรารถนาขึ้น เพื่อจัดกิจกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนา และรองรับสาธุชนผู้มีบุญที่จะมาร่วมงานในอนาคต
ทอดกฐินปีนี้ก็เป็น กฐินสมปรารถนาเพื่อเติมเต็มอาคารปฏิบัติธรรมสมปรารถนาที่กำลังก่อสร้างอยู่นะเป็น อาคาร ศาลาอเนกประสงค์สองชั้น กว้าง สิบสอง เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะพื้นที่ใช้สอยทั้งสองชั้นรวมกันก็ประมาณ หกร้อย ตารางเมตร กว้างกว่าอาคารที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีญาติโยมมา ปฏิบัติธรรมมาร่วมงานบุญต่างๆก็ จะล้นเต็ม นะก็เลยมีความจำเป็นต้อง ก่อสร้างเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ตั้งชื่อกฐินปีนี้เป็นกฐินสมปรารถนาให้เข้ากับอาคารสมปรารถนาที่กำลังก่อสร้างอยู่นะใครได้มาร่วมบุญสร้าง อาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ก็จะสมปรารถนาในทุกๆสิ่ง อาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ก็จะ ใช้รองรับ งานบุญต่างๆที่จะจัดขึ้นในโอกาสต่อๆไปก็ทั้งมีการ จัดปฏิบัติธรรมประจำประจำเดือน ทุกๆเดือนนะแล้วก็ในช่วงเข้าพรรษาก็จะจัดทุกสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะมีโครงการ บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนภาคฤดูฝน มีโครงการบวชพระเข้าพรรษานะ แล้วก็อบรมศีลธรรมให้กับชาวบ้านญาติโยมรอบๆศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะ
สำหรับประธานเอกกฐินสามัคคีสมปรารถนาในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรประพลพัฒน์ ณัฐดุลพานิชและครอบครัวที่ต่างสมัครสมานสามัคคีรวมใจเป็นหนึ่ง รวบรวมปัจจัยจากการทำธุรกิจมาทำบุญกฐินเพื่อสืบทอดและจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป
ครับวันนี้ก็ดีดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่างานทอดกฐินเนี่ยหนึ่งปีมันมีครั้งเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันออกพรรษาครั้งแรก แล้วก็เป็นที่แรกเลยนะครับ ที่ครอบครัวผมได้มาเป็นประธานในการทอดกฐินที่ศูนย์อบรมจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับปลาบปลื้มนะครับที่ได้เป็นประธานในการทอดผ้ากฐินณศูนย์ปฏิบัติธรรมชลบุรีในครั้งนี้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะครับ ได้สืบทอด นะครับจรรโลงพุทธศาสนาครับก็ด้วยเล็งเห็นว่าในการเป็นประธานทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ เพื่อ สร้างสาธารณประโยชน์ให้กับ บุคคลที่มาปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งนี้นะครับ เพื่อไว้ใช้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ทำบุญนะครับ ร่วมกันตลอดไปนะครับ ครอบครัวและเครือญาติของทั้งผมนี่ก็ ทำธุรกิจการงานเพื่อ หาเลี้ยงชีพส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาจะลงพุทธศาสนานะครับคือร่วมกันนะครับ อันนั้นในครั้งนี้ก็ร่วมกันหลายๆหลายๆพี่น้องนะครับครอบครัวเอามารวมกันเป็นเป็นกองกฐิน แล้วก็ส่งมอบผมมาเป็นตัวแทนในการเป็นเจ้าภาพกฐินในครั้งนี้นะครับ ทรัพย์สินที่เราหามาได้ส่วนหนึ่งเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนและจะลงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ พุทธศาสนาของเราเนี่ยเราต้องต้องจะลงไว้แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับ แล้วก็ มีสิ่งไหนช่วยได้นะครับ พวกเราก็ต้องช่วยเต็มที่นะครับ โดยทุกๆกิจกรรมนะครับ ที่สนับสนุนได้เราก็จะช่วยตลอดไปครับ
งานบุญในวันนี้ได้มีเหล่าคณะกัลยาณมิตรผู้ใจบุญมาออกร้านออกโรงทานนอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเติมความสุขให้แก่ผู้ร่วมงานแล้ว ทุกท่านยังรู้สึกสุขใจชื่นใจที่ได้เป็นผู้ให้ตามคำสอนของหลวงพ่ออีกด้วย
วันนี้มาออกร้านกาแฟร้อนกับน้ำน้ำดื่มค่ะ ปลื้มใจมากเลยค่ะวันนี้ แล้วก็ มาร่วมบุญกฐินด้วยค่ะ สร้างอาคารสมปรารถนาค่ะ พวกเราทำมาด้วยแบบด้วยใจอะค่ะ คือทุกอย่างจะแบบทำอย่างปาณีตอะค่ะ มาถวายพระด้วย มาเลี้ยงคนด้วยอะค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลเราต้องเราต้องแบบเสียสละอะค่ะ เสียสละทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็หลวงพ่อสอนให้เราให้เราทำอะค่ะพอทำแล้วเรามีความสุข หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าถ้าเราอะ มีจิตปรารถนาดีกับคนอื่นอยากให้คนอื่นเขามีความสุขอะค่ะ เราก็จะมีความสุขด้วยอะค่ะ เราได้เห็นคนเขาแบบได้มาทานกาแฟเรา แล้วก็มาเอามาโมทนาบุญกับเราเนี่ยเรามีความสุขอะค่ะ ถ้าเราทำแบบเนี้ยได้สร้างบุญสร้างกุศลได้สร้างโรงทานอย่างเงี้ยทรัพย์ก็จะไหลมาหาเราทุกวันทุกวันเราไม่อด ไม่เคยอดเลยค่ะ ไม่เคยอดไม่เคยลำบาก และมีความสุขทุกทุกทุกวันค่ะ
เมื่อได้เห็นภาพบรรยากาศงานบุญทอดกฐินในวันนี้ รวมถึงความในใจของคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ก็เชื่อมั่นได้เลยว่า ทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ ต่างก็รู้สึกปลื้มใจไม่แพ้กัน ที่ชาวพุทธเรายังคงรักษา และสืบทอดประเพณีที่ดีงามเหล่านี้ เพื่อเป็นการจรรโลง ส่งเสริมให้พระพุทธศาสนา มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปในอนาคต